สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลนะครับอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะเป็นวันแม่แห่งชาติวันนี้จัดไปเรื่องคุณแม่กับนักกีฬาจริงอยู่นะครับลูกหลายคนอาจจะฝึกกีฬากับคุณพ่อแต่คุณแม่เนี่ยแหละครับคือคนสำคัญเตรียมอาหารขับรถไปให้กำลังใจถึงขอบสนามคุณแม่ทำให้นักกีฬาหลายคนมีชีวิตในฝันและมาวันนี้นักกีฬาสุดยอดของประเทศไทยมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับคุณแม่ โดนๆครับ ตอนนี้มีคลิปทุกคำมีความหมายซึ่งเป็น Talk of the Town นะครับเป็นเรื่องราวของเด็กที่หนีออกจากบ้านไม่มีตังค์เธอหิวเธอไม่มีใครเธอถอดใจอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งแต่แล้วอยู่ดีๆก็มีแม่ค้าทำข้าวผัดไก่ไข่เจียวไม่ใส่หัวหอมมาให้ฟรีๆนะครับน้องก็ตกใจนะครับว่ารู้ได้ไงว่านี่เป็นเมนูโปรดแถมไม่คิดตังค์อีกใจดีจริงๆ แม่ค้าก็เลยตอบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาแล้วบอกว่า
โทษนะคะ เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะ
ถ้าเจอเด็กคนนี้ เขาไม่มีตังค์ติดตัวฝากช่วยเอาข้าวให้เขากินด้วย
คนที่บอกป้า ก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุด
จากคลิปซึ้งๆมาดูซุปตากีฬาไทยกับความในใจที่อยากจัดไปส่งให้หัวใจแม่ครับ
แม่เคยบอกว่าเวลาเล่นบอลทุกครั้ง ถ้าเล่นดีก็เสมอตัว แต่ถ้าถ้าเล่นผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับใกล้จะถึงวันแม่แล้ว ผมอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่มาก แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ครับที่ สนับสนุนผมเสมอครับ
ยามที่ผมหิวแม่ก็คอยเอาอาหารมาให้พวกเราคอยหาอาหารหากับข้าวมาให้พวกเรากินณวันนี้ผมสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วผมก็อยาก จะเลี้ยงครอบครัวผมแล้วก็ครอบครัวแม่ให้มีความสุข
รักแม่นะครับ รักแม่มากครับก็ถึงจะไม่ค่อยได้เจอแต่ก็คิดถึงแม่เสมอครับ
และสำหรับใครที่ชอบบ่นว่าผิดหวังเหลือเกินเรื่องความรัก ยิ้มครับ ไม่จำเป็นต้องหาหรอกครับรักแท้เพราะตั้งแต่ออกจากท้องแม่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว